ได้เท่านี้ เราก็ต้องทำให้มากมากมากเราจะไปอยากได้เท่านี้แต่เราทำเท่านี้ได้อะไรเราก็ได้แค่นี้ ทุกอย่างเราก็ใช้แบบสติปัญญาด้วยเนาะแล้วก็บวกตามความเป็นจริงแต่ถ้ามันทนไม่ไหวแล้วอันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ไม่ได้มันข้องเกี่ยวกับคนไปหมดเลยแล้วเราไม่อยากไปแบบเสียเวลาตอนที่โค้ชตัดสินใจเนาะถ้าเป็นในตัวโค้ชอะโค้ชแบบฉันเอาอิสระแต่โค้ชพูดเลยว่าไหวไหม เริ่มใหม่เนี่ยลำบากนะ เหนื่อยมากนะ ต้องทำทุกอย่างนี้แบบโอ้โหใจต้องสู้ใจต้องเอาใจต้องเด็ดกำลังใจต้องดีนะไหวหรือเปล่าแต่ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะเรารู้สึกว่า ยังไงซะมันต้องไหวแน่นอนเพราะทางเนี้ยฉันไม่เอาแล้วฉันไม่อยากยืดเยื้อฉันไม่อยากให้ใจฉันจะต้องมาแบบอยู่แบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะเราจะตัดสินใจได้ง่ายมากบวกกับสะสมตลอดเวลา เราไม่ได้คิดเรื่องนี้โดยแบบหุนหันพลันแล่นด้วยนะการที่เราจะออกมาจากอะไรอะค่ะหรือการที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนะคะหรือเข้าสู่ความอิสระเราคิดตึกตองดีมากถูกไหมคะ เราจะคิดแบบเยอะมากเลยอะค่ะหลายตลบแต่พอเราตัดสินใจชัวร์เมื่อไหร่เราออกมาค่ะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละผลักดันเราอะค่ะแล้วมองพยายามมองเป้าใหญ่ๆไว้ แล้วก็ มันต้องใช้อะไรหลายอย่างมาความรู้สึกเข้มแข็งและความรู้สึกให้กำลังใจตัวเองและเราแน่ใจแน่ชัดนะคะว่าเรามาทางนี้มันไม่มีอะไรที่จะต้องถอยแล้วว่าเราถอยบางอย่างมันถอยไม่ได้ เรามาแล้วแล้วก็กว่าตัดสินใจมาแบบนี้กว่าจะมาได้แต่ถ้าถามว่า ให้โค้ช กลับไปเลือกทุกอย่างใหม่ โค้ชจะเลือกในการที่ ออกมาทำใหม่หมดเลยไหมเริ่มใหม่เลยไหม reset ไหมเลือกอยู่ดี แม้จะเหนื่อยแบบใจแทบขาด จำทุกวินาทีทุกอย่างทุกวันทุกเดือนแต่ละปีผ่านมาได้หมดเลยนะ ว่าเราต้องแบบทุ่มเทแล้วก็แลกกับอะไรบ้าง ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม มันคุ้มอยู่แล้วอย่างที่โค้ชเคยบอกถ้าเราอยากได้ของขวัญเนี่ยค่ะก้อนเล็ก ทุกอย่างการทุ่มเทมุมานะเท่านี้อยากได้เท่านี้ ความทุ่มเทมุมานะตั้งใจก็ต้องเท่านี้อยากได้เท่านี้ เราก็ต้องทำให้มากมากมากเราจะไปอยากได้เท่านี้แต่เราทำเท่านี้ได้อะไรเราก็ได้แค่นี้ ดังนั้นถ้าเราใจเรามันบอกว่าเรากล้าแลกกล้าทุ่มกล้ามุมานะกล้าไปต่อเราจะไฟทางเนี้ย เราจะไปแบบนี้แล้วเรารู้มันเป็นสิ่งที่ดีหนทางที่ดีกับชีวิตเราทางที่ใช่ของฉัน เราจะขับเคลื่อนได้แบบไปเลยนะแล้วมันเหมือนมีอุปกรณ์มีของขวัญระหว่างทางตลอด แต่ต้องเอาให้แน่ เราต้องพิสูจน์อะค่ะไม่ว่าจะเป็นจักรวาลเห็นตัวเองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเราเห็นหรือแรง support อะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็น ให้เขาแน่ใจว่าเราหนักแน่นว่าเราจะเอา ช่วยไหมช่วยหนูหน่อย หนูจะไปแล้วนะหนูจะทำแบบนี้แล้วนะ มันไปได้ แต่ถ้าเรายังลังเลใจอะค่ะเข้ามาเตือนมีเหมือนความรู้สึกอะโดยสถานการณ์ก็ได้เข้ามาไอ้นี่เรามาจี้เราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ยังไม่ไปเรายังไม่ไปทางนี้สักทีเรายังไม่หนักแน่นที่จะเปลี่ยนแปลงสักทีเปลี่ยนจุดยืนเปลี่ยนที่ยืนสักทีเราก็จะโดนหนัก ด้วยสลับการพอเสียงอะค่ะความรู้สึกหรือมีสถานการณ์มาบอกเราแล้วแล้วเราก็เมินหลายๆครั้งนะคะมันจะไม่มีการบอกทีๆพอรู้ว่าเราไม่เชื่อ เราไม่ไว้วางใจแต่ถ้าเราอยู่ในความสงบ ใจเบาใจสบายเนาะความปิ๊งแวบที่โค้ชชอบใช้นะคะ มันจะมาแล้วเราจะรู้เลยว่างั้นฉันทำแบบนี้สิ เรา list ได้ถ้าเรากลัวลืมนะคะแล้วก็ควบคู่กับการที่เราต้องฝึกจิตให้ดีเพราะเราต้องใช้ปัญญา นะคะในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงหรือหาเส้นทางนะคะในการที่จะก้าวไปด้วยดังนั้นทุกอย่างต้องควบคู่กันสม่ำเสมอแล้วก็มีไทม์ไลน์ให้กับตัวเองว่าเมื่อนี้ฉันจะทำแบบนี้ นะคะอีก3เดือนจะแบบนี้ระหว่างนี้จะทำแบบนี้นะ6เดือนจะดูผล ลูกขอเวลาฉันขอเวลาใดๆก็ตามเท่านี้ได้ไหมปีนี้กำหนดแล้วก็อย่ายืดเยื้ออย่าหลอกจิตวิญญาณอย่าหลอกวิญญาณอย่าหลอกตัวเองอย่าให้ความหวังไปงั้นๆนะคะวางไทม์ไลน์ให้ชัดลงมือทำให้ชัดไปแบบนั้นเราก็ recheck ได้เราจะ recheck ได้เสมอแล้วเราจะ connect ได้ง่ายด้วยกับตัวตนข้างในของเราอะค่ะกับภายในของเราเนาะ ว่าเราทำแบบนี้โอเคใช่ไหมมัน recheck ได้แต่ถ้าเราไม่ทำอะค่ะ recheck ไม่ได้ หาคำ confirm ไม่ได้ด้วยเหมือนกัน